สัจธรรมชีวิตเกิดมาแล้วก็ตาย สุดท้ายก็บ่ได้เอาอิหยังไป เฮ็ดดีไว้ส่ำใดเขาก็ลืมคือเก่า มื้อนี้ได้ยินคำคำหนึ่ง ได้ยินมาก็เลยเข้าใจเรื่องของสัจธรรมบางอย่าง ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่แล้ว เฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนา เปลี่ยนใหม่ เฮ็ดใหม่ ทำใหม่ ก็เลยมาคิด เอ๊ะ บาดนี้คือจั่งคิดพ้อหลวงปู่ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเพิ่นทำไว้หลายอย่างหลายแนว ทั้งโบสถ์ก็มี วิหารก็มี ศาลาก็มี เมรุก็มี นี่ข้างหลัง สุดท้ายเมื่อเพิ่นจากไป ลูกศิษย์ลูกหา บางคนก็ระลึกนึกถึง บางคนก็เหมือนกับลืม บางคนก็เหมือนกับบ่คิดพ้อ เพิ่นจากไปแล้ว เพิ่นอันนี้ไปแล้ว เฮาก็เฮ็ดใหม่ โดยที่ก็ดี เป็นการดีนะ เป็นการดี หมายถึงว่าเฮ็ดสิ่งใหม่ บางทีก็เพิ่มเติม พัฒนา เปลี่ยนแปลง รักษาไว้ก็ดี แต่ว่าความหมายนี่หมายเหมือนกับลบไปแล้วก็ลืมไป ลืมคุณงามความดี ลืมสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำไว้ <coughs> ก็เลยมาคิดเป็นพ้อสัจธรรมอย่างหนึ่ง เอ๊ะ ขนาดหลวงปู่เพิ่นดีขนาดนั้น เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อพระพุทธศาสนาขนาดนั้น คุณงามความดีมากมายหลายอย่างขนาดนั้น แต่ถามว่าบ่ทันมี หมายถึงว่า ถ้าเว้าง่ายๆ ชาวบ้านเฮาก็คือ บ่ให้ตายไปแล้ว บางทีเขาก็ลืม บางทีก็จำได้ บางทีก็จำบ่ได้ คุณงามความดีที่มีไป เคยเฮ็ดเคยทำไว้ก็หายไป เลือนไป ลบไป ก็เลยมาคิดเบิ่ง ถ้าตัวเฮา หรือว่าชาวบ้านซื่อๆ ตัวเฮาเอง ความดี คุณงามความดีบ่มีปานเพิ่น อย่าคิดว่าเขาสิคิดพ้อ บ่ให้เฮาตายมื้อใด มันก็จะหายแล้วก็เลือนไป คุณงามความดีก็ดี หรือว่าสิ่งที่ทุกอย่างนั่นแหละ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมา เฮาสร้างขึ้นมา เฮาทำขึ้นมา ถ้าเป็นครอบเป็นครัว อยู่บ้านอยู่เฮือน ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ สมมุติว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ตายปุ๊บ ตายลงไปแล้วนี่ กระดูกเขายังบ่เอาไปไว้เฮือนเด้ ทั้งๆ ที่เฮือนนั่นเฮ็ดไว้ให้ สร้างไว้ให้ ก็พ่อแม่นั่นล่ะสร้างอย่างดี แต่ถามว่าลูกเต้าเอาดูกเข้าเฮือนบ่ เป็นเสนียดซ้ำ บ่ดีซ้ำ ทั้งๆ ที่ดูกพ่อดูกแม่ ทั้งๆ ที่เฮือนนั่นเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้ สร้างไว้ให้ ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเฮายังมีชีวิตอยู่นี่ อยากได้หยัง อยากเฮ็ดหยัง อยากทำหยังที่เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข เฮ็ดให้เจ้าของสร้างไว้ ทำไว้ให้เจ้าของ ถ้าตายไปแล้วก็สิได้ หมายถึงว่าบ่ได้เสียดายทีหลังนะ โอ้ กูน่าจะเฮ็ดแบบนี้ กูน่าจะทำแบบนี้ ถ้าเฮ็ดไว้ ต่อให้คนอื่นบ่เห็น หรือแม่นเขาเห็น สุดท้ายเฮาก็ต้องถิ่ม เฮาก็ต้องจาก เฮาก็ต้องพลัดพรากมันไป เฮาก็ต้องถิ่มมันอยู่ดีแหละ มันก็เลยมาเป็นการคิดถึงสัจธรรมอย่างหนึ่งว่า ต่อให้เฮาเฮ็ดดีปานใด เมื่อเฮาตายไปปุ๊บ สุดท้าย คนที่อยู่เขาก็ลืมอยู่ดี เหตุฉะนั้นจงเฮ็ด และก็สร้าง ทำ ที่เฮามีชีวิตอยู่นี่ดีกว่า ดีกว่ามาเสียใจทีหลังว่า โอ้ย น่ากูจะเฮ็ดแนวนั้น น่ากูจะเฮ็ดแนวนี้ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขสบายจิตสบายใจ สัจธรรมชีวิต เกิดมาแล้วก็ตาย สุดท้ายก็บ่ได้เอาอิหยังไป เฮ็ดดีไว้ส่ำใดเขาก็ลืมคือเก่า ของแท้